ขอน้อมรับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นที่เทิดทูนบูชาศรัทธาเชื่อมั่นอย่างสูงสุดยิ่งอย่างสูงสุดยิ่งอย่างสูงสุดยิ่งค่ะ จ้าจังหน่อยจังดาวเนาะคอยเป็นคอยไปคอยโยกคอยฮอนหอดหม่องมันสำคัญแกจังคอยเดาคอยเล็งเอาเนาะแม่เนาะนะคะ อ่ะนะคะกราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าถูกรูปถูกนามกราบงามๆลงไปตักอีพอยอีแม่เอื่อยอายชายยิ่งพี่น้อง ชาวบ้านโคกสะแทนของเฮานะคะพี่น้องชาว อำเภอนาโพ นะคะอันเป็นที่รักและเคารพเป็นอย่างสูงยิ่งผู้ค่ะขอบบุญขอบคุณคุณปทินนะคะมึกไทยสงฆ์ นะคะว่าจ้างกันไปตั้งแต่ปีหกสองแม่ <laughs> ผู้ข่าวว่าโอ้ยสิมีโอกาสมีร่างกายครบสามสิบสองประการพอได้ไปล่ำพี่น้องบ้านโคกสะแทนฟังบ่เนาะว่าสันว่าเนาะแต่กับบุญหลายสายยาวเนาะแม่เนาะบุญหอดจอดถึงนะคะในที่สุดก็ได้มารวมบุญห่วมกุศลกันในมือนี้นะคะฉะนั้นแล้วบอนใด ลูกเต่าไปบ่สร้างยางบ่งามนะคะเหตุบ่ถือเหตุกีดบ่ถือข้องบ่ได้จังใจพี่น้องก็ต้องขอกราบขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องผู้ฟังนะคะขอบบุญขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเสียงปรบมือสวดๆให้เจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะสำหรับแรงเชียร์แรงใจที่พี่น้องจดจอเนาะนะคะอ่ะช่วงนี้พอเป็นการเสียเวลานะคะขอเบิกตู่หมอแค้นตัว หมอแค้นผู้ขาล้อรอ ในประเทศไทยนี่บ่มีผู้ใดทอเล่าเพราะว่าเล่าซื้อว่าหมอแค้นวิชัยประเทศที่แม่ อ่ะเบิกตัวหมอแคนหน่อย N N N ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อย <laughs> เล็กเล็กเล็กหน่อยแขนพระบ่เนาะ อย่าไปอำลูกอำเต้าเด้อ
ฮักแควแล้ว อ่าฮักแควแล้ว
อ่ะนะคะนี่คือหมอลำหมอแค้นนะคะ คู่กันเนาะอาจารย์พอคำกึงเพิ่นว่าให้หมอนี่เป่าแค้นให้อีหลาหมอลำอรสานี่เป็นผู้ลำว่าสันว่าฉะนั้นแล้วมาหอดพี่หอดน้องก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิล่ำก่อนนั่นก่อนนี่บ่ว่าสิเป็นผัวเขาคือเป้าหมายเอาผัวไปขึ้นยาหมอลำนี่กับแม่นคนเนาะนะคะอรสาแสงเพชรขอน้อมกราบเอาก่อนล่ำก่อนที่มีชื่อว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ให้อีแม่อีพ่อเฮาฟังซะก่อนนะคะก่อนที่สองพระคุณพ่อแม่ก่อนที่สามลำลองวันที่แม่รอคอยจบจากหันจังคอยฟังผัวเขาเนาะแม่เนาะช่วงนี้นะคะขอน้อมลำลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดบ่ใดขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเฮาเนาะแม่เนาะเพื่อคืดฮอดเพื่อคืดทิ้งเพื่อความกตัญญูรู้คุณนะคะเฮาเกิดในพื้นแผ่นดินไทยจังแม่นเฮามีความสุขบ่ได้ลบลูกระเบิดคือประเทศอื่นๆเพิ่นฉะนั้นแล้วขอน้อมนำเอาก่อนลำที่มีชื่อว่าเกษตรทฤษฎีใหม่สักก่อนก็แล้วกันขออนุญาตเด้อแม่เด้อ พอท่านได้ฟ้อนก็อย่าเฝ้าใจฮ้อน เมื่อนี้ อาหมอลำมากันสามคู่คุณพี่น้อง ผู้แรกกูขาอรสาครับอาจารย์ปรีชาฟ้าทะลุ ผู้ที่สองน้องยายะผลเยี่ยมลูกไส้ลาพ่วงคู่มากับคุณครูปานชนกคู่กระสังหรือว่าหมอลำพัชราแสงเพชรคู่ที่สามเกียรติยศพลเยี่ยมพ่วงคู่มากับน้องกฎสกรแสงเพชรเมื่อนี้สามคู่แม่พิเศษพิเศษเนาะให้ได้ทั้งวัยรุ่นวัยกลางวัย วัยสูงอายุวัยสูงวัยผู้สาวเก่าเนาะแม่เนาะเฮาบ่ต้องว่าผู้เฒ่าดอกมันบ่เป็นตาปันใดเอิ้นว่าผู้สาวเก่าผู้บ่าวเก่าเนาะแม่เนาะค่ะ อาเปาหมอ <laughs> โอ้เสียงแค้นแห้งเนาะ กระแส พระราชดำรัส ขอบคุณเสียงปรบมือจ้า องค์เนื้อหัว พระลาตัดไว้ เกษตรกรชาวไทย จงฟังไว้ แล้วคิดทำ โอ้ยเอาควรเหตุเอาควรทำ ตามในหลวงเป็นบอกไว้เฮาสิได้ อยู่สบายเด้โน เกษตรทฤษฎีไหม ทำตามความพอบอกไว้สิมีอยู่ดอกมีกิน ทรัพย์ในดิน สินในนาพอกล่าวจาเป็นทางแจง ลาดินบ้านใดมันแห่งจงขุดสาเอาปลาปล่อย เลี้ยงสัตว์สาขันใหญ่น้อยงัวควายพร้อมไก่กาเอ้ย ปลูกพืชผักน้ำแม่ป้าเหลือกินส่งคนลงขายทั้งชาวไพญา ครูอยู่วัดว่าไปนำด้วย ศาสนา คงมามีวันสวยขันทำตาม โอ้ หลวงสั่ง โอ้ยฝากไปถึงแฟน ฟัง ให้มีใจยึดมันอย่ามัวขานให้มันทำน้ำพระทัยพ่อนายหลวง พอลาเป็นห่วงทุกตัวกำประชาราชเจ้านี้ก่อนความอาทร ประชากร ชาวไทยแม่นภาคใด ได้นำเยี่ยม ลาพร้อมทั้งเตรียมเอาของต่อ ประชาชนลาเช้านี้ก่อน บอนละได้หอน ได้น้ำ เบิ่ง โอ้ยจังแม่นสุขเลิงเลิงเกิดในดินผืนแผ่นนี้มันดีล้นนับว่าบุญเด่นน้อง น้ำพระทัยอันเปี่ยมล้น ดังฝนหยาดจะลงดิน ให้พืชพันธุ์ธัญญา ได้เบ่งบาน ดอกฟูฟื ละไทยยืนหยัดจะลงได้ ด้วยว่าน้ำพระทัย เหนือหัวเจ้าท่านสูงทรง โอ้ยทรงวางหาทุกๆมองไปมองเยี่ยมดอกลำแล ประชาชนประเทศไทย บันไดตกวางแย่ได้ทรงเวเสด็จยาม น้ำพระทัย ทุกพระองค์จังแสนงามยากสิหา แนวเทียมเท่า โอ้ ลากกลางภูเขาลำเนาไป ไกล ปานใดพระองค์เจ้า บ่เคยเศร้าไปจนหอดแม่นสีไม่ละอากาย านบ่หวั่นไหวเดนอ ละเมื่อยกะเมื่อยตั้งแต่ส่วนละภาวรกาย น้ำพระทัยบอกว่ากล้า หากคือแต่งแห้งคือตา ประชาราชขันน้อย ใหญ่ โอ้ยหน่วยงานใดตกบางแย่ไป นำแก่ทุกถิ่นฐาน ประชาชนประเทศไทย รวมเจ็ดสิบกว่าล้านท่านถือว่าเลือดในอกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดประเทศไทยของเฮาคิดเบิ่งเอา เด้อลุงป้า จงหันมาทำเดียว สามัคคีร่วมใจ ไทยสิได้ นอแข็งแกร่ง โอ้ยอย่าไปมัวแต่ญาติยัง ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เที่ยวตีขาด่าแต่กันเด่นนอ ละส่งกำลังแรงใจ ให้ผู้เป็น หัว กัน รักษาเขตดินแดนทหารไทยผู้ใจเด็ดตำรวจตะเวนชายแดนเพื่อหมู่เฮา ดอกทั้งคาย มาร่วมใจ ถวายพระพรชัย ทุกพระองค์จงสดใส อย่ามีใด นอกคมอื่น ละขอ จงทรงพระเจริญ เหมือนหมื่นละปี ให้ราบรื่นโอ้ยขึ้นเมือง อยู่เกษมบาเดนอ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้โอ้โอ้ ยลานา ลานา สาธุสาธุสาธุขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าหมอลำอรสาแสงผิดพร้อมพี่น้องชาวบ้านโคกสะแทนขอน้อมอวยพรชัยมงคลสาธุค่ะ อาผ่านลงไปเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อน้อมรำลึกถึงเพื่อล่ำถวายดวงพระวิญญาณสมเด็จพ่อรอเก่าของเฮาเนาะแม่เนาะปัดนี้หันมาตอบแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่ อประกาศขอน้ำดื่มแบบขวดจากทั้งเจ้าภาพด้วยขอบพระคุณครับ คือจิแมนหมอลำขอเนาะ อาขอบคุณเด้อนะคะ อีกก้อนหนึ่งอีแม่นะคะเป็นพระคุณพ่อพระคุณแม่ พระคุณอีพ่ออีแม่เฮาผู้เลี้ยงมานั่นก็คืออีพ่อเบาบ่ค่ะมึกไทยสูงแม่นบ่ เฮ็ดบุญหาพ่อเบาดอกมือนี่เนาะนะคะ ฉะนั้นแล้วลูกเต่าเหล่าหลานของเพิ่นนำโดยคุณประทินมึกไทยสงฆ์พร้อมพี่พร้อมน้องลูกเต่าสุขูสุคนเพิ่นมีใจกตัญญูรู้คุณเพิ่นจังได้ทำมาขาขึ้นบ้านกะหลังมักไงละโอโหฐานนี่คือบารมีของพ่อของแม่นำปกป้องคุ้มครองฉะนั้นแล้วผู้ขาขอน้อมนำเอาก่อนลำที่มีชื่อว่าพระคุณพ่อแม่เพื่อตอบแทนบุญเทียนคุณคุณพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่สักก่อนเนาะแม่เนาะนะคะขออนุญาตเด้อลูกสาวหล่าลูกไส้หล่าผู้อยากฟอนนะคะเอาให้พ่อให้แม่เฮาสักก่อนเนาะแม่
ตั้งมื้อนี้จากก้อนเบิด
อ่ะอดเอา <laughs> เด็กไปสักกันเด้อคนสวยอยู่ทั้งโต๊ะเก้าอี้พี่ <laughs> ลาเกิดเป็นคน กะควร กตัญญูบุญลาคุณทาน เวลาการมันบ่ทาคันมัวซาสิบ่ ทัน ลาบุญคุณพ่อแม่นั้นมันยิ่งใหญ่ก็ภูผา หาแนวซาแนวเสง สิสั่งเต็ง บ่มีใด ลายามลูกเป็นเจ็บไข้ได้ดูแลน้อปาดเป่า พ่อแม่เอาลูกน้อยคันอ้อย อุ้มเข้าใส่ นม ลาพ่อแม่โจมลูกน้อยเข้าใส่บอนแล้วนอนตากทั้งความห่วง ทั้งความหักได้เบิ่งแยงดอกแพงตุ่ม ลาไปทางไหนก็ค่อยอุ้มเห็นหรือยุ่งบ่ได้ไต หมดหรือให้บ่ได้ต่อยแล้วคอยอุ้มดอกอาดวี ละเรื่องของกิน ว่านี่ คันเหลือลูกยังมาเล็ม ลูกอิ่มเต็ม คันมันเหลือ เอาแก้วเกลือ พอห้องทอง และนี่คือสองเครือเจ้า สลาใด เพื่อเฮา มีเพียงเจ้าพ่อกับแม่ โอ้ยใหญ่ขึ้นมาให้หูแน่ บุญคุณพ่อแม่เลี้ยงอย่าเถียงแย่งแบ่งแต่หมู ผู้ใดผัวอยู่บ้านคุณ ผู้ใดเมียอยู่บ้านพี่ให้เที่ยวแน่ แวะมายามแนวกินดี เอาติดมือมานำเสื้อผ้างามโอ้ ย เอามาตอน ลาบ่แม่นสอนอภัยบาง ลำบ่เป็นแนวทาง ขั้นฟังแล้วอย่าเฝ้า นาย โอ้ยมันสีใสก่อนแก่ดูแลทานให้ทองทัน เปิดบุญพ่อแม่นั้นสิมากันน้ำตาไหล มาเหลือ ใจ บ่ได้แทนคุณโอ พ่อแม่โตดอกเพียงกอย ละมันมีเวลาหน่อยอย่าเมาฟอย เรื่องบ่แม่น โอ้ยหาโอกาสเฝ้าทดแทน กตัญญู แต่มือนี้และเดี๋ยวนี้อย่าอยู่นาน สังขารคนว่านั้นมันบ่เที่ยงเสมอไป ยากปานใด ให้พากันนออดสา อย่าปล่อยป่า ดอกลาง ลาสามีทางให้เอาได้ดูแลอุปถากหากบ่ถึงอีกครึ่งร้อยขั้นสองเจ้า สิอยู่นำละยายบัญชอกจำคำเจ็บปวดสิเป็นกรรม พากันทำแต่ความดีให้ท่านภูมิใจด้วย ยามดวงสวยว่าคุณทาน สิได้นำบันดาล ทางเฮานั้น หมดทุกอย่าง โอ้ยบุญคุณท่านบ่ยอมวางเดินทางไกลและไกลไปนำคุมบ่ปล่อยวาง โอกาสนี้อยู่บางหันมาเบิ่งเจ้าของเอง เล่งแล้วทวนความหลัง กระทั่งถึง ทุกวันนี้ ละมีวันใดเอาทั้งบางกตัญญูบุญคุณทาน ฟังลำแล้วให้คิดอา เวลามัน นับมือจอโอ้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  ปรอ เจ้า ให้หำฮอน ปรอ เจ้า ให้หำฮอนอ่อนสน เด้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ ยลันนา ลานา สาธุเสียงปรบมือสดๆนะแม่เอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ อดเอาอีกก้อนเดียวแม่ก็ได้ฟอนดอกเนาะนะคะ อีกก้อนเดียวก็ได้ฟังหัวเขาบัดนี้วันที่แม่รอคอยวันที่แม่รอคอยเป็นจังใดเพิ่นว่าผู้ใดกะถาลูกปีใหม่สิมาบ่นอ สงกรานต์สิมาบ่นอไผแน่ละลูกบ่มายามปีใหม่ปีนี้ <laughs> ผู้ลังคนเขากลับไปบ้านย่าผู้ลังคนกลับไปบ้านแม่เฒ่า ผู้พ่อผู้แม่อยู่บ้านก็ได้แต่ซองแต่คอยอะวันที่แม่รอคอยตั้งใจฟังเอาเด้อแม่เด้อฟังแล้วก็จินตนาการไปนำก่อนล่ำพี่น้องจังสีหูเข้าใจนะคะว่าภาษาสื่อสารหยังให้อีพ่ออีแม่เฮาฟังนะคะผู้เป็นลูกเป็นเต่าก็ฟังแล้วก็ไปปฏิบัติเอาสิได้เจริญหุ่งเฮืองในหน้าที่การงานของเฮากันแล้วกันค่ะ ลายืนใจลอย รอคอยท่า ที่สิบสามเมษา บ่เห็นเจ้ากะมิดนี้ แต่ความหวัง แม่ยังมีว่าต้องขอพบ นาปุตตาหน่อยดอกแน่นอน ลาภาพคำหลังยังสะท้อนตะเข้าก่อนละเจ้ายังเด็กตั้งแต่ข้าวเจ้ายังเล็กตั้งแต่เรียนปฐมต้น ละเจ้ายังวันยักขัดหน่อยมาไล่หอมมะลิดอกบอกคักแม่ขันทอฟ้าหาแนว เท่าแม่นบ่มี ปัจจุบันดุกมือดี เจ้าสอบผ่านจากมอปลาย มหาลัยเจ้าเรียนจบราชการ งานทำแล้ว โอ้ มีหลายแนวเจ้าทำสั่งจิตจากการนั้นต่างๆวันปี ใหม่ ลูกกะว่าขันบ่ว่างสิมาบ้านให้แม่ แง เปิดหน้าฝน จนหน้าหนาวแล้วกะแลงมันพ้นผ่านมาหลายปี แม่นเจ้ามีความสุขหรือถูกใจ อันใดเท้า โอ้ ละหูบอนโน แต่แม่รอคอย เจ้า ผมแม่เป็น สี เทา เราเดินทาง เจ้า โอ้ยแต่แม่ตั้งตารอมันลายเปียแล้วลูกลา อดมาบ้านให้แม่เห็น คำเอ่ย รถเลียนละผ่านเฮือนเฮา ใจ ของแม่พันแห่งเต้น คือลูกแม่สิมาหา เฝ้าออกมาคอย ลัดหันแม่นไทย ดอกเฮือนไก่ ลาเพิ่นไปลุ่นกะยังได้กลับคืนมา เยี่ยมพ่อแม่ โอ้ยแม่คิดเห็นตั้งแต่ข้าวเจ้าเด็กเล็กน้อยเที่ยวอ้อยเบาอินอ้อยคำเออ ลาพวงมาลัย ลูกก็ยังได้ห้อยวายแม่ให้ครูเห็น เป็นภาษาเนอความรักอุ่นไอ นั่นเดเท้า ละวันใดเงา แม่ใบเอา มาเลย วางลูกคอยขึ้นมาแงง ขันต่างเจ้าทุกเศร้า คำ โอ้ยหูว่าแม่คิดนำทั้งยากพอพบหน้าโอดมาบ้านให้ข่าวข่าว ให้แม่เห็น ให้แม่หูว่าเจ้าเป็นสาวเปล่ามีความสุขแม่สิเปิดนอความทุกข์สิเรานอน คันลาบได้ ลาพวงมาไล่น้ำใจ เจ้า แม่บ่ไปวังเอา ยังเห็นเจ้าคงใจเสือ ลาที่สิบสองสิงหาคม วันแม่คือมือเอือ เหมือนตามา คันพบเจ้า โอ้ โอ้ โอ้ยคือ สิเศร้า แม่นบ่เป็นโอ้ยคือสิเศร้า แม่นบ่เป็นเด้อ เด้อ โอ้ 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 นั่นละนะ นั่นละนะ ขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณนะคะนี่คือเฮาทดแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่